ศีลห้าเป็นพื้นฐานที่สำคัญสำหรับชีวิตมนุษย์ที่สมบูรณ์ ช่วยให้มีระเบียบวินัยทางกาย วาจา และใจ หากใครรักษาศีลห้าดีแล้ว ย่อมอำนวยประโยชน์แก่ผู้นั้นมากมาย
เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลาง ในฐานะประธานอำนวยการโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ได้เน้นย้ำความสำคัญของการรักษาศีล ในการเปิดงานการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม และติดตามการดำเนินงานโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า ณ วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตร เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร มีพระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดี เจ้าวาดวัดปทุมคงคา ในฐานะรองประธานอำนวยการโครงการ พระพรหมวชรวิมลมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะกรุงเทพมหานคร พระธรรมวชิรสุนทร เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี รักษาการประธานกรรมการบริหารกลาง พระเทพสมุทรวชราจารย์ ทำหน้าที่ประธานคณะกรรมการหนกลาง ตลอดจนคณะกรรมการร่วมลงพื้นที่ มีผู้อำนวยการเขตบางเขน นางสาวอัญชนาบุญสุยาเป็นประธานฆราวาส นำผู้แทนเขตสายไหม เขตจตุจักร หน่วยงาน สถานศึกษาในพื้นที่ร่วมงาน พร้อมกับประกาศเจตจำนง
ขอประกาศเจตนารมณ์ ของจังหวัดกรุงเทพมหานคร ว่าจะรักษา และส่งเสริมไว้ ซึ่งสถาบันหลักของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์
นับตั้งแต่ดำริในเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ วัดปากน้ำภาษีเจริญ ที่มุ่งให้สังคมมีศีล มีสุขสามัคคี สู่การขยายผลตามแผนยุทธศาสตร์ชาติระยะที่สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จากนี้จะยิ่งเป็นรูปธรรมแจ่มชัด เมื่อได้บูรณาการกับหลักธรรมพระราชทาน ธรรมนาวาวัง ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานให้ประชาชนของพระองค์มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง เพิ่มพลังแห่งสันติสุขให้กับสังคม
พุทธเจ้าผู้ประเสริฐได้
ของที่วัดพระสิริธรรมมงคลนิมิตเนี่ย มีธรรมนาวาวังมารู้เต็มรูปแบบนะ แต่ละบูธแต่ละบูธนี่เพิ่งรูปเต็มรูปแบบในที่วัดแห่งนี้ที่จัดแบบนี้นะเอามาบูรณาการเข้ากับโครงการหมู่บ้านศีลห้าปกติเราจะสวดประกาศพระปริตร บทนี้สำคัญมากนะรัตนปริตเนี่ย
ข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้ากับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริงแม้วาระที่สองข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้ากับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์
ศีลห้าให้อะไรกับชุมชน ชุมชนหมู่บ้านปั้นทองสาม เขตบางเขน กรุงเทพมหานคร คือคำตอบ จากสถิติสถานีตำรวจนครบาลบางเขน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งคดีอาชญากรรม คดีลักทรัพย์ คดีความรุนแรงในครอบครัว คดีทะเลาะวิวาท ยาเสพติด ทุกคดีล้วนเป็นศูนย์ เมื่อคนในชุมชนมีวัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตร ซึ่งมีพระครูวุฒิธรรมมานุกิจ เจ้าวาดเป็นศูนย์รวมใจ นำศีลห้าผนวกกับกิจกรรมต่างๆ อาทิ การส่งเสริมปฏิบัติธรรม การจัดตลาดสัมมาชีพพออยู่พอดีเพราะพอเพียง โครงการปลูกผักสวนครัวเพื่อความมั่นคงอาหาร กิจกรรมมือถือเครื่องเดียวก็เฟี้ยวได้ เน้นเยาวชนทันการใช้สื่อ กิจกรรมปฏิญาณตนเป็นคนดีสังคมลดการฉ้อโกง โดยมีกลไกสำคัญคือผู้นำหน่วยงานภาครัฐ สำนักงานเขต สถานศึกษา ผู้นำชุมชน ภาคีเครือข่ายร่วมขับเคลื่อน ยังผลให้ชุมชนแม้ในสังคมเมือง เห็นคุณค่าและประโยชน์ในการนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา การรักษาศีลห้ามาใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ประชาชนมีความตระหนัก รัก ปกป้อง และเชิดชูสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ นำไปสู่ประเทศชาติมีความมั่นคง ยั่งยืน สันติสุข
ทุกท่านสุขใจกาย กุศลจะหนุนนำให้ทุกท่านสุขใจกาย
ไม่พลาดข่าวสารงานคณะสงฆ์กดติดตามและร่วมเป็นหนึ่งเสียงแสดงความคิดเห็นเป็นพลังขับเคลื่อนการทำงานให้กับเรา